มรรคผลนิพพานอยู่เลยความตายไปนิดเดียว เช้าวันรุ่งขึ้นท่านพระครูได้ฉันอาหารทิพย์อีกครั้ง เพียงเดินลงเนินไป ก็พบผลไม้สีแดงสดเหมือนเมื่อวันวาน แล้วก็มีผลเดียวราวกับไม่ต้องการให้ท่านฉันมากกว่านั้น ภิกษุวัยสี่สิบห้า ไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยอีกต่อไปว่า เหตุใดผลไม้เกิดขึ้นเติบโตและสุกงอมได้ภายในหนึ่งวัน ทั้งนี้เพราะท่านรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เทวดาเนรมิตขึ้น เพื่อจะช่วยสงเคราะห์ท่านให้มีเรี่ยวแรงในการทำความเพียร ท่านสงเคราะห์เทวดาด้วยการอุทิศส่วนกุศลให้ เทวดาก็สงเคราะห์ตอบด้วยอาหารทิพย์ นับเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน ของผู้ที่ยังต้องเวียนว่ายอยู่ใน วัฏสงสาร ขออนุโมทนาสำหรับอาหารที่พอประทังชีวิตไปได้อีกวันหนึ่ง ท่านขอบคุณเทวดาอยู่ในใจ แล้วปลิดผลไม้จากขั้วเดินไปยังโขดหิน และลงมือฉัน ฉันเสร็จจึงเดินกลับมายังบริเวณที่ท่านใช้เดินจงกรมและนั่งภาวนา หลวงพ่อดำนั่งอยู่ตรงที่เคยนั่ง ท่านจึงเข้าไปกราบสามครั้ง และพูดว่า หลวงพ่อมานานแล้วเหรอครับ เราไม่ได้ไปไหน ภิกษุรัตตัญญูตอบ แต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นหลวงพ่อนี่ครับ ศิษย์แย้ง เธอไม่เห็นเรา แต่เราเห็นเธอ เห็นตลอดเวลา ถ้าเช่นนั้นหลวงพ่อก็เห็นผมฉันผลไม้ที่เทวดาเนรมิตไว้ให้ พวกเทพเขาชอบช่วยเหลือมนุษย์เหมือนกันเหรอครับ ก็ไม่แน่เสมอไป เพราะเทพที่เป็นสัมมาทิฏฐิเท่านั้น ส่วนพวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นอกจากจะไม่ช่วยแล้ว บางทีก็ก่อกวนให้เดือดร้อนรำคาญอีกด้วย ถ้าเธอพบกับเทพพวกหลัง เธอจะทำอย่างไร ท่านตั้งใจทดสอบ ภูมิธรรม และภูมิปัญญาของศิษย์ ผมก็จะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เขาครับ ถ้าเธอทำอย่างนั้น และพวกเขายังไม่เลิกรบกวนอีก เธอจะทำอย่างไร ศิษย์ถูกอาจารย์ทดสอบอีก ผมก็จะใช้ไสยศาสตร์ จับเทวดามาทรมานเสียให้เข็ด นั่นคือวิธีแก้ปัญหาของนักปฏิบัติหรือ ถ้าเธอแก้ปัญหาด้วยวิธีก่อเวร รับรองว่าเธอไม่มีวันเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ ลืมซะแล้วหรือ พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่าอย่างไร นะหิเวเรนะ เวรานิสัมมันตีทะ กุทาจนัง ในโลกนี้ เวรระงับด้วยเวรไม่เคยมีครับ แล้วจะทำกับเทวดาอย่างที่พูดมาได้อย่างไร มิเรียกว่าก่อเวรหรือ ผมพูดผิดนะครับหลวงพ่อ ไม่เป็นไรพูดผิดพูดใหม่ได้ ผมขอพูดใหม่ คือผมก็จะคิดซิว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด เทวดาเข้ามารบกวนก็เพื่อจะเป็นกำลังใจ ให้ผมใช้ความเพียรพยายามให้มากขึ้น หรือไม่ก็คิดว่าผมเคยทำกรรมไม่ดีไว้กับเขา เขาจึงมาทวงคืน ผมก็จะชดใช้กรรมนั้น โดยไม่ปฏิเสธทุกข้อหาครับ นั่นแหละเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ถ้ามัวแต่คิดที่จะก่อเวร ปัญหาเจ้าจะไม่จบลงง่ายๆ เอาละต่อไปนี้ขอให้เดินจงกรมสี่ชั่วโมง นั่งอีกสี่ชั่วโมง จากนั้นเราจะมาสอบอารมณ์ให้ ปฏิบัติติดต่อกันแปดชั่วโมงเลยเหรอครับหลวงพ่อ ผมขอต่อรอง เป็นเจ็ดได้ไหมครับ เดินสามชั่วโมงครึ่ง นั่งสามชั่วโมงครึ่ง แม้รู้ว่าทำได้ยากก็อยากต่อรอง ไม่มีการต่อรองใดๆ จำไว้ว่าในอนาคตศิษย์ของเธอ เขาจะเดินและนั่งติดต่อกันได้เจ็ดชั่วโมง ศิษย์ผู้หญิงด้วย เพราะผู้หญิงมีความเพียรมากกว่าผู้ชาย เธอเป็นอาจารย์จะต้องเก่งกว่าศิษย์ ต่อไปจะได้เพิ่มขึ้นวันละสองชั่วโมง จนกว่าจะเข้าถึงความสงบ ที่พระพุทธองค์ตรัสรับรองไว้ว่า นัตถิสันติปลังสุขขัง ครับ ผมจะเพียรพยายามจนถึงที่สุด แม้จะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันก็ยอม ต้องอย่างนั้น ศิษย์พระตถาคตต้องเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ต้องดำเนินรอยตามพระบรมครูของเรา เธอคงจำได้ใช่ไหม ก่อนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้นั้น ทรงอธิษฐานจิตว่าอย่างไร ทรงอธิษฐานจิตว่า แม้เลือดเนื้อในกายเราจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตาม หากยังไม่บรรลุโพธิญาณ เราจะไม่ลุกจากที่นั่งภายใต้ต้นอสัตถพฤกษ์นี้ นี่ถ้าพระองค์ไม่ตรัสรู้ในวันนั้น พระพุทธศาสนาก็คงไม่อุบัติขึ้นมาในโลกใช่ไหมครับ พระองค์ทรงมีพระทัยเด็ดเดี่ยวแน่วแน่เกินคนธรรมดาสามัญนะครับหลวงพ่อ ถูกแล้ว ทั้งนี้เพราะทรงบำเพ็ญบารมีถึงยี่สิบอสงไขยกำไรแสนกัป จึงทรงกล้าที่จะเอาชีวิตเข้าแลก การปฏิบัติในขั้นอุกฤษต้องยอมเอาชีวิตเข้าแลก จึงจะสำเร็จ ขอให้เธอภาคเพียรต่อไปนะ ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมนี่เอง รีบไขว่คว้าเอามาให้ได้เอาละลงมือปฏิบัติได้แล้ว ภิกษุวัยสี่สิบห้ากราบอาจารย์สามครั้ง แล้วจึงเริ่มต้นเดินจงกรมระยะที่หนึ่ง โดยบริกรรมว่าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอไปเรื่อยๆ เดินได้ประมาณสองวาจึงกำหนดกลับ ท่านบริกรรมว่ากลับหนอกลับหนอ สี่คู่กระทั่งหันกลับมา สี่คู่กระทั่งหันกลับมาทางทิศทางเดิมที่อาจารย์นั่งอยู่ ทว่าท่านไม่พบอาจารย์นั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว หลวงพ่อดำไปไหนมาไหนรวดเร็วดุจลมพัดนั่นแลหนอ อย่างนี้ถ้าไม่ให้เรียกว่าผู้วิเศษแล้วจะให้เรียกว่าอะไรหนอ ท่านนึกถึงอาจารย์ด้วยความชื่นชมยกย่อง เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกับพระในป่าจนเวลาล่วงไปอีกหกวัน หลวงพ่อดำกำหนดให้ท่านปฏิบัติเพิ่มวันละสองชั่วโมง ในวันที่หกท่านจึงเดินไปนั่งติดกัน นับเป็นเวลาสิบหกชั่วโมง เวลาจำวัดแทบจะไม่มี ส่วนอาหารก็ได้ผลไม้ที่เทวดาเนรมิตให้วันละหนึ่งผล ซึ่งก็พอยังชีพให้อยู่ได้ไม่ลำบากนัก นอกเหนือจากเวลาที่ปฏิบัติ หลวงพ่อดำจะสอบอารมณ์ซักถามข้ออัตถะข้อธรรม และให้ความรู้ในด้านทฤษฎี เพื่อวางรากฐานให้มั่นคงทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ ภิกษุรัตตัญญูรู้ว่าอนาคตศิษย์ผู้นี้จะต้องทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ คือการสอนเผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แพร่ขยายออกไปยังหมู่มนุษย์ ผู้มีปัญญา เป็นผู้บอกทางและนำทางแก่สัตว์โลกผู้มุ่งสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์และดำเนินตามรอยบาทพระศาสดาเหมือนที่พระอริยเจ้าทั้งหลายดำเนินมาแล้ว วันรุ่งขึ้น บรรยากาศภายในป่าดงพญาเย็นดูสดชื่นแจ่มใสกว่าทุกวัน ดอกไม้ป่าบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมกรุ่นกระจายไปทั่วบริเวณ ผีเสื้อหลากสีก็พากันบินเวียนวนปะปนกับฝูงผึ้ง ที่แข่งกันเคล้าคลึงเกสรดอกไม้ หมู่นกส่งเสียงร้องเพลงดังเจ้ยแจ้ว บ้างก็เหินขึ้นไปล้อลมเล่นอยู่กลางเวหา ธรรมชาติรอบตัวดูราวกับจะช่วยสนับสนุนและเสริมสร้างกำลังใจให้กับภิกษุ ผู้เพียรเพ่งเผากิเลสเพื่อพบกับความบริสุทธิ์หลุดพ้น ดังที่ได้ตั้งปณิธานไว้ หลังจากสรงน้ำชำระร่างกายและครองผ้าสามผืนเรียบร้อยแล้ว น่าแปลก ที่วันนี้ผลไม้ทิพย์มีขนาดใหญ่กว่าที่ท่านเคยฉันในวันก่อนๆ เทวดาคงรู้ว่าท่านจะต้องใช้เรี่ยวแรงมากในการทำความเพียรหนักกว่าทุกวัน กล่าวคือจะต้องเดินและนั่งติดต่อกันเป็นเวลานานถึงสิบแปดชั่วโมง ขออนุโมทนาที่ท่านให้พัด อันเป็นทิพย์แก่ข้าพเจ้ามาโดยตลอด ด้วยสัจจะวาจาที่กล่าวนี้ ขอท่านจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วด้วยเทอญ ท่านตั้งจิตแสดงกตเวทิตาธรรมต่อเทพผู้ให้อาหาร ซึ่งเปรียบประดุจให้กำลังแก่ท่าน เสร็จจากภัตกิจ ภิกษุวัยสี่สิบห้าจึงเดินกลับมายังที่เดิมและเริ่มต้นเดินจงกรมระยะที่หนึ่ง ซึ่งจะต้องใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเดินระยะที่สอง ที่สาม ไปจนถึงระยะที่หก แต่ละระยะใช้เวลาเดินชั่วโมงครึ่ง หกระยะก็เป็นเวลาเก้าชั่วโมง ขณะนี้เวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา ท่านจะต้องเดินไปจนถึงสิบหกนาฬิกา หลังจากนั้นก็เข้าไปนั่งภาวนาอยู่ในกรด จนถึงหนึ่งนาฬิกาของวันใหม่ จึงถือว่าปฏิบัติติดต่อกันสิบแปดชั่วโมงตามที่หลวงพ่อในป่ากำหนดให้ นับเป็นเรื่องที่สาหัสสากันพอสมควร เพราะการเดินไปเดินมาติดต่อกันนานเก้าชั่วโมงนั้น ทำให้ขาทั้งสองข้าง แข็ง เกร็ง เวลานั่งแทบว่าจะงอไม่ได้เลยทีเดียว ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือการนั่ง ส่วนของร่างกายได้รับทุกขเวทนามากที่สุด คือขาทั้งสองข้าง โดยเฉพาะเวลานั่งนั้นสุดแสนจะทรมานซะยิ่งกว่าการเดิน หากผู้เพียรเพ่งเผากิเลส ไม่สามารถทนต่อทุกขเวทนาได้ การปฏิบัติก็ไม่ก้าวหน้า เพราะฉะนั้นผู้มุ่งความหลุดพ้นจึงต้องเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว และยอมสละได้แม้ชีวิต ดังที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงบำเพ็ญเป็นแบบอย่างไว้แล้ว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเดินกลับไปกลับมาอย่างมีสติ สองชั่วโมงผ่านไป ขาทั้งสองเริ่มประท้วง อาการปวดเมื่อยเริ่มปรากฏ หากท่านก็ไม่ใส่ใจ คงกำหนดยกหนอ เหยียบหนอ ไปตามปกติ เวลาผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมง ท่านก็เปลี่ยนมากำหนดยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ เดินระยะที่สาม ชั่วโมงครึ่ง แล้วเดินระยะที่สี่ ซึ่งมีสี่หนอ คือยกส้นหนอ ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ แล้วเดินระยะที่สี่ซึ่งมีสี่หนอ เหยียบหนอ กว่าจะครบหกระยะก็ต้องใช้เวลาเก้าชั่วโมง ขาทั้งสองของท่านก็แข็งเกร็งราวกับท่อนเหล็ก ครั้นถึงเวลานั่งจึงกำหนด ย่อหนออยู่นานกว่าจะยอมงอและนั่งลงได้ ท่านนั่งกำหนดพองหนอยุบหนออยู่ในกรดแคบๆนั้น รู้สึกเบากายเบาจิต ในช่วงแรกๆ ครั้นนั่งไปได้ประมาณสามชั่วโมง ทุกขเวทนาก็มารุมเร้า รู้สึกปวดที่ขาทั้งสองข้างเป็นกำลัง กระนั้นท่านก็ไม่สนใจ ยังคงกำหนดพองหนอยุบหนอ ต่อไปตามปกติ ท่านไม่ยอมให้เสียเวลา มากำหนดปวดหนอ เพราะรู้ว่าการกำหนดเช่นนั้น มิได้ทำให้อาการปวดหายไป หรือแม้แต่จะลดน้อยลง หน้าที่ของท่านขณะนี้ ก็คือใช้สติพิจารณาเวทนา หรือที่เรียกภาษาธรรมว่า เวทนานุปัสสนา คือตามดูเวทนา ตามรู้เวทนาของตน เมื่อเสวยสุขเวทนา ก็รู้ว่าเสวยสุขเวทนา เมื่อเสวยทุกขเวทนา ก็รู้ว่าเสวยทุกขเวทนา เมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนา ก็รู้ว่าเสวยอทุกขมสุขเวทนา เมื่อเสวยสุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาเจือด้วยอมิตร ก็รู้ เมื่อพิจารณาเวทนาอยู่อย่างนี้ ย่อมเห็นธรรมดาอยู่อย่างหนึ่งคือความสิ้นไป ความเสื่อมไป ความเกิดขึ้นแล้วดับไปของเวทนา ย่อมเห็นแจ้งว่ามันสักแต่ว่าเป็นเวทนาซึ่งมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามเหตุปัจจัย จึงเป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลกมีชีวิตเบาสบาย พระครูวัยสี่สิบห้านั่งกำหนดอาการพองยุบ ของท้องอยู่นานถึงแปดชั่วโมงครึ่ง ต้องต่อสู้กับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสโดยเฉพาะที่ขาทั้งสองข้าง กระนั้นท่านก็ไม่ย่อท้อด้วยรู้ว่า อีกครึ่งชั่วโมงก็จะครบกำหนดเวลาที่ได้อธิษฐานจิตไว้ ตอนก่อนนั่ง แต่แล้วก็ต้องผจญกับกองทัพมาร มารผู้นี้ไม่ใช่ท้าววสวัตตี มารที่เคยผจญในวันที่เจ้าชายสิทธัตถะ ประทับนั่งภายใต้ต้นอสัตตพฤกษ์ กล่าวคือมิใช่ เทวปุตตมาร แต่เป็นขันธมาร มารคือขันธ์ห้าอันได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เป็นสภาพอันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ ถูกปัจจัยต่างๆมีอาพาธเป็นต้นบีบคั้นเบียดเบียนเป็นเหตุให้ขัดขวางหรือรอนโอกาส มิให้สามารถทำความดีงามได้เต็มที่ หรืออาจตัดโอกาสนั้นโดยสิ้นเชิง ท่านตั้งสติแน่วแน่ต่อสู้กับขันธมารอยู่ตามลำพัง คิดว่าผจญกับขันธมารก็ยังดีกว่าผจญกับมัจจุราช มารคือความตาย เพราะถ้าตายเสียแล้วก็หมดโอกาสที่จะมาสร้างสมความดีงาม เรียกว่าตัดโอกาสที่จะสร้างความดีงามเสียทั้งหมด ขันธมารที่เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงผจญอยู่ในขณะนี้ หนักหนาสาหัสที่สุดเพราะไม่ได้ปวดเฉพาะที่ขาทั้งสองข้างเท่านั้น แต่ความปวดกระจายไปทั่วสารพาง ประหนึ่งว่าร่างกายจะระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่แม้ร่างกายจะเจ็บปวดรวดร้าวสักเพียงใด ก็มิทำให้จิต สงบนิ่งนั้นหวั่นไหวได้ ท่านนั่งพิจารณาเวทนาไปเรื่อยๆ ครั้นความปวดเมื่อยทวีขึ้นจนถึงขีดสูงสุด จึงตั้งจิตอธิษฐานคือการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ว่าตายเป็นตาย ข้าพเจ้าขอเอาชีวิตเป็นเดิมพัน สิ้นคำอธิษฐานท่านรู้สึกเหมือนว่าอวัยวะทุกส่วนในร่างกายแตกกระจายออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย รู้สึกหนักอึ้งเหมือนร่างของท่านกลายเป็นภูเขาหินแท่งทึบ แขนขาดูหนักไปหมด ความเจ็บปวดหายไปเหลือแต่ความหนักของขันธ์ห้า ท่านรู้ว่าได้นั่งครบตามเวลาที่อธิษฐานจิตไว้แล้ว จึงพยายามลืมตา หากก็ลืมไม่ได้เปลือกตาทั้งสองข้างดุจถูกทับไว้ด้วยหินก้อนใหญ่ สังขารขันธ์ ห้าช่างหนักแท้หนอ ท่านรำพึงอยู่ในใจ และพยายามกำหนดลืมตา หากก็ไม่สามารถลืมได้เพราะมันหนักเหลือเกิน ท่านจึงนั่งประคองจิตกำหนดสติอยู่ บัดดลนั้นความเบากายจิตก็ปรากฏขึ้น ท่านรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน รู้ในวินาทีนั้นว่า บัดนี้จิตของท่านเข้าสู่สภาวะ อโศกังวิระชังเขมัง อันเป็นผลที่ให้ผู้เพียรเพ่งเผากิเลสมุ่งหมาย และท่านก็ได้ธรรมคติว่ามรรคผลนิพพานอยู่เลยความตายไปนิดเดียว บัดนี้ท่านชนะขันธมารแล้ว เป็นชัยชนะที่ไม่มีวันกลับแพ้ จากตีหนึ่งถึงหกโมงเช้าภิกษุวัยสี่สิบห้าใช้เวลาทบทวนพิจารณาธรรมอันลุ่มลึกด้วยความเพลิดเพลิน ท่านสามารถระลึกชาติแต่หนหลังได้ถึงเจ็ดชาติ ตั้งแต่ชาติที่เกิดเป็นอินเดียสองชาติ แล้วมาเกิดเป็นคนไทย ไล่ลงไปตั้งแต่สมัยก่อนสุโขทัย จนสมัยรัตนโกสินทร์ เคยเป็นกษัตริย์เป็นสตรี เป็นแม่ทัพเป็นเด็กชายอายุได้สองขวบก็ตกน้ำตาย กระทั่งมาเป็นพระภิกษุสงฆ์ในชาติปัจจุบัน แต่ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ต้องทุกข์ทั้งนั้น เพราะการเกิดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ดังมีพุทธวจนะรับรองไว้ดังนี้ การเกิดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ การไม่เกิดเป็นเหตุให้เกิดสุข เมื่อมีการเกิดเป็นอันหวังได้ทุกข์นี้คือความร้อนความหนาวความหิวความระหาย อุจจาระปัสสาวะ สัมผัสไฟสัมผัสท่อนไม้สัมผัสสัตรา เมื่อมีการเกิดเป็นอันหวังได้ทุกนี้ บัดนี้ท่านได้เข้าถึงความไม่เกิดแล้วท่านจักไม่ต้องประสบทุกข์อีกต่อไป เพราะได้ข้ามพ้นวังวนแห่งสงสารสาครแล้วด้วยความเพียรพยายามอันยิ่งยวดชาติภพจบสิ้นแล้วสำหรับท่าน